มีคนอยู่จริงด้วย ใช่คนปะวะไอ้ผู้
ใช่พี่
ฮะ
เนี่ย
เฮ้ยมันหันมามอง เฮ้ยไอ้ผู้กลัวไม่ใช่คนเราดูสายตามดิ
ใช่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันชี้อะไรวะ มันไม่เห็นเราวะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวไปผู้
ใจเย็น
เฮ้ยดูตามดิ ตามเป็นประกายเลยนะเว้ย กลัวไม่ใช่คนหรอก
พี่พี่ชี้
อืมมันชี้อะไรไม่รู้อะ มันชี้อะไรหรอ
พี่พี่พี่
ฮะ
มันจะมา
อะไรมาวะ
มันมันจะพุ่งมา
เมื่อกี้ซูมอยู่ไกลเหมือนกันนะ มันจะพุ่งมา เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ยผู้
เต็มเลย
เฮ้ย
ถอยกันพี่ถอยก่อน
โอ้ย เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 ดิ
โอ้ยเฮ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 ้ยวิ่งเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ไปโอ้เดี๋ยว
ในป่านี้ใช่ไหม
อืมมาตรงนี้แหละแต่ว่าทางมันจะไอ้นี่หน่อยนะ
โอ้ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้
ระวังระวังเลย
ไอ้ผู้กิ้ง้
โอ
อย่าเย็นพุทธ
โอ้ยไม่ทันเห็นหลุมพี่
ตรงนี้ป่าแบบว่ารกจริงอะไรจริงเลยนะพุนะเราต้องระวังนะพุ
ทางไหนต่อพี่
เดตรงไปเลย
ทางนี้
เป็นหลุมเยอะอย่างนี้ มันเป็นหลุมของกับดักแล้ว
อืมน่าจะเฮ้ยระวังด้วยเพื่อจะเป็นกับดักนายพรานหรือเปล่า
ตามทางเลย
อืมตามเลย นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ป่ารกมากเลยนะคุณนะ
ใช่พี่
ระวังนะค่อยๆเดิน เฮ้ยเราไฟฉาย สลัวสลัวแล้วเกิน
นี่ปะตรงปะ นี่ปะ
ทางไหนต่อ
อ่าตรงไปเลย
ตรงไปตรงไป
ไม่ได้มาเข้าป่าที่หนามากนะ
อืมแล้วป่าตรงนี้น้องพุยังไม่ ยังไม่เคยมาด้วยประเด็น ไฟฉายมันมองเห็นหรือเปล่าวะพุ
ทางไหนต่อ
ไปไป
โอ้มาตอนกลางคืนก็จำทางไม่ค่อยได้เลย
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะระวังนะดูข้างล่าง
ยืนยันว่ามันเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะทึบเลย
อืม
ไม่เคย เราอาจจะต้องก้มนะ
ใช่ป่ารกมากเลยนะแต่ระวังนะ ซ้ายเลยผู้ ใช่
อันนี้ฮะ
จำได้ว่า เออทางนี้ละ บรรยากาศวังเวงอยู่นะคุณนะ มืดตึ๊บเลย ดีนะเรามากันสามคนนะรอบนี้
มันก็จะแปลกๆไม่ได้มากับพี่หนุ่มหนามากเลย
<laughs> ผมก็ไม่ค่อยเดินป่าเลยนะวันนี้ก็เลย ชวนมาเลยนะ
ใช่
แต่ถ้ามาคนเดียวมันก็จะ แป้วๆอยู่นะ
ค่อนข้างที่จะแปลก
อุ๊ยโอ้ตกใจเลย นำทางไป ไฟฉาย มันตอนกลางคืน จำทางไม่ค่อยได้แล้ว โอเคปุ๊
มันตันนะ
ทางนี้ซ้าย เอ้ยขวาขวาไม่ใช่ซ้ายโทษทีโทษที เดี๋ยวเดินข้ามจอมปลวกนะ
ได้ได้ นี่
อ่ามาปุ๊ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้แหละปุ๊
ใช่ไหม
พี่ก็จำไม่ได้แล้วมันมืด มืดจัดเลยตรงเนี้ย เราไม่รู้ว่า
จริงพี่ เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย เออนี่ห้างเก้า ทุกคนน้องผูเจอห้างเก้าแล้วนะนี่แหละนี่แหละผูจำได้
เนี่ย นะ
มันเป็นห้างร้างเว้ย
มันเก่า
เนี่ยนะมันอยู่น่าจะอยู่ใกล้ถึงบ้านแล้วแหละ
ใกล้เลย
เออใกล้แล้วเออเรา
อันนี้พี่
เฮ้ยแต่เหมือนมันเหมือนคล้ายๆเหมือนห้างเก่าที่เรา
ใช่ใช่
เคยไปอยู่กันเลยแบบนี้เลย
แต่เนี้ยมันเป็นห้างร้างไม่รู้ใครเข้ามาสร้างไว้เหมือนกันนะ
แต่ว่ามัน พังแล้ว
ทรุดโทรมมากเลยนะ
ใช่ดู
มันน่าจะขึ้นไป สำรวจไม่ได้แล้วอะ
คือน่าจะไม่ได้
ปิดขึ้นได้ปะ ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ส่งกล้องไปฮะ ลองขึ้นไปสำรวจดูดิ ขึ้นแค่ตรงนี้พอ ดูดิว่าข้างบนมันเป็นไง เดี๋ยวจะส่งน้องปิ๊กขึ้นไปนะ อ่ะ
มีลองถ่ายนะ ข้างบน
เป็นไง สภาพ
อืม เก่าพี่โทรมเลย
เราเลย น่าจะขึ้นไปอยู่ไม่ไหวแล้วนะ
น่าจะพังพี่
ขึ้นไปอยู่หักหรอวะ
ผมว่าน่าจะพังพี่เพราะไม้มันขึ้นราหมดแล้ว
ข้างบนนี้ เป็นไงวะ ถ้าเราไม่มีที่นอนเราต้องนอนตรงนี้นะเว้ยคืนนี้
ใช่แต่ว่าอาจจะต้องซ่อมใช้เวลาพักนะ เพราะว่าที่บอกมันมีอีกที่ไงพี่บ้านหลัง
เออมันมีกระต๊อบอยู่ มันเป็นไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้แล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่า อ่ะแต่เราค่อยค่อยค่อย เดินไปดูแต่พี่จำได้ว่ามันอยู่ติดติดกันนี่แหละ อยู่ติดติดกันเลย
พี่บอกพี่บอกใกล้ๆ
อืมอยู่ใกล้กัน
ก็น่าจะ
แต่ว่ามันเป็นกระต๊อบร้างแล้ว
แล้วหลุมตรง
อืม
หลุมเต็มเลยอะไร
เสียงอะไรวะโอ้
อืม
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อืม ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะทุกคนเฮ้ย อย่าทักอย่าทักเงียบเงียบเงียบ
ผมว่าต้องมีคนมาแถวๆนี้พี่
หืม
เนี่ย
เออจริงด้วยมีร่องรอยการมาร์กนะทุกคน น่าจะทำกันหลงไว้นะ
ใช่พี่
น่าจะทำการหลงทางนะทุกคน เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะนะ เฮ้ยเห็ดเว้ย เห็ดอะไรวะ
ไม่รู้
ใช่เห็ดโคนปะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อนึกว่าเห็ดโคน โอ้ไปทางไหนเอาไปปุ๊น้ำปุ๊
ระวัง
อืม ไปปิ๊กไปก่อนเลย หืม เจอ
แต่ผมว่าตรงนี้เราน่าจะทำเป็น ที่พักได้นะ
อืม แต่เรายังไม่ค่อย ชินกับป่าตรงนี้ด้วยไง
แต่ ทุกอย่างมันก็รู้สึกแปลกๆอืม
อะไรวะ อะไรวะปุ๊
มันก็ยังรกเหมือนเดิม
เฮ้ยปุ๊เราจะกลับไปที่เดิมแล้วต้องไปทางนี้
ใช่
เออ
ก็คือวนอยู่แต่ว่าเราวนอยู่หลายรอบมัน
ใช่
มันจะออก เหมือนกับป้ามันจะพาให้เราออกอย่างเดียว มันไม่ได้พาให้เราเข้า
นั่นน่ะดิ เฮ้ย เราไปทางไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมเรา เดินวนไปวนมาวะ
จริง
เมื่อเราเดินวนอยู่ในไหนวะเนี่ย
เลย
ไม่เจอทางสักที เฮ้ยปกติอะ ที่จำได้ว่ามันอยู่ติดติดกันนะ เพื่ออะไรวะ นี่ทางไหนเนี่ย อะไรวะทำไมมัน
ยิ่งเดินเหมือนยิ่งวนกลับมาที่เดิม
รู้สึกว่ามันเหมือนที่เดิมไหม
จริงความรู้สึกผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่แน่ใจ
มันมาตอนมืดด้วยไง
มันต้องมีอะไร แน่ใจว่าเรากลับมาอยู่ที่เดิม
เฮ้ยที่เดิมเว้ยนี่ห้างเนี่ย
เออ แปลกจังเลย
อ๋อ ที่เดิมจริงนะเนี่ย
เนี่ยอันนี้คือยืนยันได้ว่าเรา
เออ
เดิน มาวนที่เดิม
เราเดินวนไปไหนเนี่ย แต่พี่จำได้ว่าเราต้องเดินตรงตรงนั้น ตรงอย่างเดียวเลย
ได้งั้นเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบ
ปะอีกรอบนึงปะ เออ
ขอให้มันเจอ
เหมือน เหมือนมีอะไรไม่อยากให้เราเข้ามาป่าวะ
ไม่รู้ ผมบอกมันก็เริ่มจะแปลก แต่ก็ทางเข้า
ที่เดิมเปล่าพุ เออที่เดิมอีกแล้วไอ้พุ ไปทางนี้ จำได้ว่ามันอยู่ แถวนี้นะแล้วกลับไปกลับมาวนกลับมาที่เดิมเฮ้ย นี่นี่นี่เหมือนจะเจอแล้วเหมือนจะเจอแล้วไป นี่แหละตรงนี้แหละ
ใช่
ใช่ปะ อ้าว
เราไปทางนี้เราไปทางนู้น
เออ
นู่น
ทางไหนวะ
นู้นนะ
ไปทางนู้นเหรอ
เพราะเรายังไม่ได้ไปทางนี้
อ่ะพูดนำมั้งดิ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าวนหลายรอบแล้ว
ใช่
เหนื่อยแล้ว
ไม่เจอสักที
จำได้ว่ามันอยู่ติดติดกัน โอ้ เหมือนเจอไฟ เฮ้ยใช่เว้ยนี่แหละนี่แหละ
ใช่
ใช่ไหมส่องไฟไปเจอใช้เนี่ยบ้านหลังเนี่ย ปะเข้าไปด้วยกัน โอ้ ทุกคน
เนี่ย
เออ มืดจัดเลยนะ ดูบรรยากาศห้างนี่ส่องไฟให้หน่อยดิ มองไม่เห็น ดูดิ อยู่ความวังเวงนะ อยู่ความมืดนะ ไม่มีคนจริงๆเหรอวะ เฮ้ยแต่มีร่องรอยคนเดินว่ะ
จริงไหม
เฮ้ยมีร่องรอยคนเดินจริงด้วย
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยังมีเลย
แต่ร่องรอยกัน นะ
เนี่ยพวกจามชามอะไร
เออพวกชามกินข้าวชามหมูนะ เออเฮ้ยมีน้ำพริกด้วย น้ำพริกกินได้อยู่อ่ะ พริกลองชิมดิ <laughs> เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ย โคก โคกยังไหม้อยู่เหรอหรือว่าเก่าแล้ว
โอ้โห
เก่าแล้วนะ
เฮ้ยน่าจะเก่าแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนี้ อุ้ยข้างบนนี้
ปีเลย
นอนได้เลยนะเนี่ย
ไปดมทำไม
<laughs> ไอ้ดม
ไปดมทำไมอ่ะ
<laughs>
ลองดมสิแก
เฮ้ยหรือว่า มีคนเปล่าวะ
เฮ้ยแต่สภาพ
มีร่องรอยการอยู่นะ
มันมีคนแต่สภาพอย่างนี้ผมว่าน่าจะล้างอะ
ลองตั้งกล้องดูกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง
ไปเราหาที่นี่ว่า เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนวะเฮ้ยไปเร็วแอบเร็ว โอ้ แอบตั้งกล้องไว้ด้วยนี้ แอบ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  เดี๋ยวผมจะแอบกันนะ มึงว่ามีคนอยู่ไหม ไหน เฮ้ยได้ยินเสียง ไฟฉายไม่มีเฮ้ย มันมีคนมันมีคนเมื่อกี้นะ
วนแล้ววนแล้ว
มันเดินไปแล้ว
กล้องมองไม่เห็นนะดิ ไฟฉายใช้ได้เหรอ เออ เออเออ เออ
นั่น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 
เออ
มันเดินไปแล้ว
มีคนอยู่จริงด้วย ใช่คนปะวะไอ้ผู้
ใช่พี่
ฮะ
เนี่ย
เออมันหันมันมอง
มันมองทางนี้เลย
เฮ้ยไอ้ผู้กลัวไม่ใช่คนเราดูสายตามดิ
ใช่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันชี้อะไรวะ มันไม่เห็นเราเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวไปผู้
ใจเย็นใจเย็น
ดูตามดิ ตามเป็นประกายเลยนะเว้ย กลัวไม่ใช่คนหรอก
พี่พี่ชี้
อืมมันชี้อะไรไม่รู้อะ
ชี้
มันชี้อะไรหรอ
พี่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  พี่พี่พี่
ฮะ
มันจะมา
อะไรมาวะ
มันมันจะพุ่งมา
เมื่อกี้ซูมอยู่ไกลเหมือนกันนะ มันจะพุ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยผู้
เต็มเลย
เฮ้ย
ถอยกันพี่ถอยก่อน
โอ้ย เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 ดิ
เฮ้ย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 วิ่งเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็ว เฮ้ย
ข้างในเดี๋ยวพี่
เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห
เยอะ
โคตรล่อเลยใครวะ
เยอะเลย
เฮ้ยเยอะเลยผู้
ลองมาปาของไหม
ใจเย็นใจเย็นเรามาที่เขา โอ้โห
อุ้ย
เป็นไงบ้างเฮ้ยเป็นไงบ้าง ใครเป็นไรบ้างปะ
เกี่ยวหนามพี่
อือไปเยอะ เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าน้ำไม่ท่วมอ่ะ
โอ้ยแต่เยอะจริง เอาไง โอ้โห
จะไหวเหรอพี่
ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมั้ย แต่ว่า เมื่อกี้ไอ้นั่นมาชี้เหมือนจะสร้างอะไรสักอย่างนะ
จริงพี่จริง แบบ
วิ่งกันป่าราบแล้วนะ
เยอะเยอะมากเลย ตอนแรกก็คิดว่าแค่คนเดียว
อืม
อยู่ดีมันก็พุบมาเลย
นี่วันนี้เจอของจริงแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามัน มันคือ มันคืออะไรมันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเป็นที่อยู่ของใช่ของ
เออมันคืออะไรกันแน่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไงวะ อีกสักรอบไหม
ได้ ไหนๆก็มาแล้ว
ป่ะ
ทำใจ
เดี๋ยว พวกผมเนี่ยจะลุยกันอีกสักรอบนะทุกคน ป่ะขอไฟหน่อยโอ้ นะอุ้ยมันมันมันแบบว่า
ตั้งสติดีๆนะ
อุ้ยเราข้างก็อยู่อย่างนี้เองเนี่ย
เราตั้งสติให้ดีนะ
ฮะ วิ่งกันป่าราบเลยทุกคนดูดิเส้นทาง อุ้ย มันมีขวดอะไรแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้มัน กินเบียร์กันด้วยเหรอวะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน
มันเป็นชนเผ่าพี่
เออมันเป็นชนเผ่าอะไรวะ
มันเป็นคนที่แบบ
เฮ้ย
อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย